สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรวมลาวนะคะของวันที่ ยี่สิบสอง มาแบ่งปันค่ะ ก็จะมีลาวทีวี ลาว เอช ดี ลาวสตาร์ แล้วก็ลาวสามัคคีนะคะ ชื่นชอบแนวทางไหนตามแนวทางนั้นเด้อ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ มาดูของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ลาวทีวีเมื่อวานนะคะ หกแปดสอง และ สามแปด นะคะ เจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าในตารางนะคะ แปดสอง เนาะ ตารางของเรานี่แตกบ่อยมากนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางได้ แปดสอง ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาว เอช ดี นะคะ เมื่อวาน หนึ่งเจ็ดสาม และ ห้าสอง นะคะ หนึ่งเจ็ดสาม และ ห้าสอง เข้าเด่นเจ็ด เด่นสาม นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ได้ทั้งเจ็ดทั้งสามเลยนะคะ ยินดีกับสายวิ่งสายรูดเนาะ แอดให้ เก้าสามเจ็ด มา หนึ่งเจ็ดสาม พี่น้องจ๋าเข้า สามเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ ในชุดเน้นเนาะ ตารางก็มา สามเจ็ด นะคะ ยินดีด้วยนะคะ เจาะเข้าเน้นๆเลยนะคะ ชุดเน้นนะคะ เจ็ดสาม นะคะ ส่วนลาวสตาร์เมื่อวานได้กันที่วิ่งรูดสามและเก้านะคะ เก้ามาบนมาล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ เจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ เมื่อคืนเนาะ หกศูนย์เจ็ด และ เก้าหก นะคะ แอดให้ ศูนย์สี่ศูนย์แปด มา ศูนย์เจ็ด พี่น้องจ๋า เข้าในตารางนะคะ ศูนย์เจ็ด ค่ะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้ ศูนย์เจ็ด ยินดีด้วยนะคะ ผิดแค่แต้มเดียวนะคะ อ่ะ มาตามกันต่อนะคะ สำหรับแนวทาง ลาวทีวี ลาว เอช ดี ลาวสตาร์ แล้วก็ลาวสามัคคีของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ลาวทีวีนะคะ ให้เด่นสอง เด่นหก เด่นแปด วิ่งรูดนะคะ ชุดสามตัวให้ สองแปดหก นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ลาวพัฒนาแอดลงให้แล้วเด้อตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ งวดนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ แล้วก็จะลงเลขน้องนิปุนให้ด้วยนะคะ น้องนิปุน อ่า เมื่อวานพาไปทำบุญนะคะ ก็เลยเขย่าเซียมซีได้นะคะ เผื่อใครมีโชคมีลาภเนาะ ใครที่ตามเลขน้องนิปุนนะคะ แล้วก็ จะมีเลขฝันด้วยนะคะ เมื่อคืนฝันว่ามีคนมาบอกสามตัวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเข้าแนวทางไหนนะคะ พี่น้องจ๋าหลายแนวทางเหลือเกินเนาะ อ่ะ ลาวทีวีจดไว้แคปไว้นะคะ ไปกันต่อที่ลาว เอช ดี นะคะ ลาว เอช ดี นะคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง ให้เด่นหนึ่งเด่นห้าวิ่งรูดนะคะ เน้นให้สี่ชุด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดห้า นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดห้า หรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณา ในตารางได้นะคะ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์นะคะ วันนี้ให้เด่นสองเด่นแปดวิ่งรูดนะคะ สี่แปดสองนะคะ ชุดสามตัวเนาะ เน้นให้ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ สี่สอง นะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ สี่สอง นะคะ จดไว้เก็บไว้เลยจ้า วันนี้น้องนิปุนก็ยังไม่หายนะคะ พี่น้องจ๋ามีไออีกแล้วนะคะ ไม่สบายบ่อยมากนะคะ หยุดเรียนตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็วันจันทร์หยุดยาวเลยนะคะ อ่ะ มาดูลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีของเรานะคะ วันนี้ให้เด่นสี่เด่นแปดนะคะ เด่นสี่เด่นแปดวิ่งรูดนะคะ ชุดสามตัวนะคะ สี่แปดศูนย์เนาะ เน้นให้สี่ชุดก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์แปด สี่แปดสี่สามนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์แปด สี่แปดสี่สามนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบนะคะ ก็ลองในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อ หรือว่านำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจเนาะ ใครมีเวลาก็ดูโฆษณาให้ด้วยเด้อ ยังไงก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า